หมู หมู หมูน้อย เอ้ยโยยโยยแก้มป่องจังเลย แก้มป่องจังเลย แก้มป่อง แก้มป่องจังเลย แก้มป่องจังเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขยับไปมันหมุนกล้องตามไม่ทัน ชาแนล ชาแนล ไม่ใช่ชาแนล ยายแก้มซาลาเปา ยายแก้มซาลาเปาตีหัวป๊าป๊าแล้ว ตีหัวป๊าป๊าแล้ว ตีหัวป๊าป๊าแล้วนะ ดูสิ ยายแก้มซาลาเปา
นั่นเขาเฟี้ยงเขาอีกแล้ว
ตีหัวป๊าป๊าทำไมคะ ฮะ